สวัสดี ตามปกติ คนเราจะมีลมหายใจ เมื่อสุดลมหายใจเมื่อไหร่เขาก็ไม่เรียกคนเขาเรียกผี คนเรานี่มีคุณค่าอยู่ที่ลมหายใจ เกิดมาตั้งแต่ในวันแรกก็ต้องมีลมหายใจ แล้วก็หายใจไปไม่หยุด จนกระทั่งถึงวันสุดท้ายก็เรียกว่าหยุดลมหายใจ นี่เป็นสิ่งปกติ ไม่ว่าใครทุกคนก็จะเป็นเช่นนั้น แต่ว่าคนเรานั้นยังไปประมาทลมหายใจ แล้วก็ไม่คิดว่าลมหายใจจะมีค่านักหนา ก็ต่างคนก็ต่างเป็นของธรรมชาติ เรียกว่าไปไหนมันก็หายใจของมันปลาที่ไหนมันก็หายใจของมัน ทีนี้เราก็ เลยพากันมีความประมาท เมื่อมีความประมาท ก็ไม่รู้สึกว่าไอ้การหายใจแต่ละครั้งนี่มันหาค่ามิได้ เพราะฉะนั้น เมื่อบุคคลมารู้ว่าตัวของเรามีค่าแล้วเนี่ย เราก็ควรที่จะแสวงหาในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์ แก่ตัวและบุคคลผู้อื่น ต้องพยายามที่จะให้อภัยซึ่งกันและกัน จะต้องพยายามที่ไม่ผูกพยาบาทอาฆาตจองเวรกัน พยายามที่จะไม่หาเรื่องให้มันเกิดการแตกร้าวซึ่งกันและกัน สิ่งที่มันเกิดขึ้น เพราะว่าคนมีความประมาทนั้น อะไรก็จะ เอาแต่ได้อย่างเดียว เขาเรียกว่าการเห็นแก่ตัว ความเห็นแก่ตัวเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ ทำให้เกิดความยุ่งยากมากมาย เพราะฉะนั้น การเห็นแก่ตัว เมื่อจะละได้เนี่ยมันก็จะต้องทำจิต ถ้าไม่ทำจิตแล้วมันก็ละไม่ได้ เมื่อละไม่ได้เราก็พากันถือ เราก็ไม่ได้คิดว่าลมหายใจนี่มันจะ มีประโยชน์อะไรก็ ทำไปตามอำเภอใจ คิดอยากจะทำบาปก็ทำคิดอยากจะ สร้างความเดือดร้อนให้แก่ตนบุคคลผู้อื่นก็ทำ อันนี้เขาเรียกว่าคนที่มีความประมาทไม่รู้จักคุณค่าของลมหายใจ เพราะฉะนั้นเมื่อพระพุทธเจ้าจะตรัสรู้พระองค์ก็ ทำ พิจารณาหรือว่ากำหนดลมหายใจนี้เป็นอันดับแรก เมื่อกำหนดอันดับแรกแล้วจิตของพระองค์ก็ได้ บรรลุได้บรรลุเป็นขั้นเป็นตอนไปอย่างนี้ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราหวนระลึกมาได้ว่าลมหายใจมีความสำคัญแล้วก็มีคุณค่า เราก็จะได้ละความชั่วต่างๆไม่พยายามที่จะไปกระทำสิ่งที่เกิดความเดือดร้อนแก่ตนและบุคคลผู้อื่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่พระพุทธเจ้าให้เราพาให้พวกเราพากันปฏิบัติก็คือ การให้ทานการรักษาศีลการภาวนา สามประการนี้ เราจะต้องท่องเอาไว้ ท่องเอาไว้ว่า เราให้ทานไหมเมื่อลมหายใจเรามาถึงตรงนี้ เรารักษาศีลไหมเมื่อลมหายใจของเรามาถึงตรงนี้ เราจะทำการภาวนาไหมในเมื่อลมหายใจของเรามาถึงตรงนี้ เมื่อเราระลึกอย่างนี้เขาเรียกว่ามีสติ เมื่อมีสติเราก็บริจาคทานได้การให้ทานไม่จำเป็นต้องเราต้องร่ำรวยเป็น เศรษฐีมหาเศรษฐี เรามีจิตใจเสียสละเราก็ทำได้แม้แต่ว่า ไม้มันขวางหนทางอยู่เราจับมันโยนออกไปทิ้งเพื่อให้คนอื่นเขาเดินสะดวกเท่านี้มันก็ยังได้บุญกุศลแล้ว ไอ้ไอ้นกเหยี่ยวมันมาเฉียวลูกไก่ มันเฉียวผิดมันเฉียวเอาหญ้าออกจากวัดไปมันก็ยังได้ไปเกิดเป็นเทวบุตร อย่างนี้เป็นต้น เพราะว่าการทำบุญทำกุศลนั้น ก็อยู่ที่ศรัทธาเราเสียสละแรงกายแรงใจของเรา ก็ได้บุญได้กุศล ตลอด ไม่ว่าเราจะอยู่ในเพศใด เราอยู่ในเพศฆราวาสเราอยู่ในเพศพระสงฆ์ ก็สามารถทำบุญกุศลการให้ทานส่วนนี้อันดับแรกนี้ได้ด้วยกันทุกคน และเมื่อเราระลึกถึงลมหายใจเราก็จะต้องระลึกไปถึงศีลว่า เราควรจะต้องมีศีลห้าบ้างศีลแปดบ้าง หรือบวชเป็นเณรเป็นศีลสิบบ้างบวชเป็นพระเป็นศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดบ้าง เหล่านี้ทุกอย่างเหล่านี้ก็คือเราได้พากันระลึกถึงลมหายใจว่าถ้ามันหยุดเมื่อไรเนี่ยเราก็จะไม่ใช่คนแล้ว เมื่อมันยังมีลมหายใจอยู่เรายังเรียกคนอยู่อย่างนี้เมื่อเรามีลมหายใจแล้ว เรายังไม่ได้ทำอะไรสมาธิภาวนายังเรายังไม่ได้ทำ เราก็ต้องรีบขวนขวายทำซะ เราจะไปรู้ได้ยังไงมันจะหยุดลมหายใจเมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลาย อย่าพากันประมาทเลยลมหายใจเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดนับตั้งแต่เราเกิดมาจนกระทั่งถึงเราอยู่ในปัจจุบันเนี่ยเราหายใจมากี่ครั้ง แล้วก็การหายใจนั่นน่ะ ทุกแต่ละครั้งแต่ละครั้งคุณค่ามันเหลือล้นพ้นประมาณ เพราะฉะนั้นเพื่อให้คุณค่าเหล่านี้ทรงไว้ก็จงพากันให้ทานจงพากันรักษาศีลจงพากันภาวนา คือเราพยายามจะคิดอยู่ว่าในวันหนึ่งวันหนึ่งที่มันล่วงไปเนี่ย เราได้ทำอะไรบ้างในสามอย่างเนี่ย ทานเราได้ให้ไหมศีลเราได้ทำมีไหมภาวนาเราได้ทำหรือยัง ในในวันหนึ่งเนี่ยเราได้ทำอะไรบ้าง ถ้าหากว่ามันไม่ได้ทำอะไรเลยนั่นน่ะถือว่าเราขาดทุนซะแล้ว แต่ถ้าหากว่าในวันหนึ่งวันหนึ่งไม่มีการให้ทานเราก็รักษาศีลเมื่อเราไม่ได้รักษาศีลเราก็ภาวนาอย่างนี้ถ้าหากว่าเรามีเรามีได้อยู่อย่างนี้อยู่ได้ตลอดไปนั่นน่ะมันเป็นยังไงอะไรจะเกิดขึ้น คุณค่าของลมหายใจนี่มันจะมีแก่เราอย่าง เหลือที่จะสุดที่จะประมาณ ว่าบุญกุศลนี่แม้แต่เพียงนึกพุทโธคำเดียวก็ไม่ใช่ของธรรมดาแล้ว เป็นสิ่งที่สามารถแลกสวรรค์ได้อย่างนี้เป็นต้น ด้วยเหตุนั้นในมหาสมัยสูตรท่านถึงได้แสดงว่าพุทธังสรณังคตาเส นะเตขมิจฉันติอปายภูมิงมนุสสังเทหังเทวกายังวเรสามีติ เมื่อบุคคลผู้ใดมาระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าแล้วเมื่อเขาละจากร่างกายนี้ไปแล้วเขาก็จะได้ร่างกายเทพ นี่เป็นมหาสมัยสูตรที่ท่านแสดงเอาไว้ ก็เนื่องจากว่าพระพุทธเจ้านั้นได้ทรงแนะนำความไม่ประมาทก็คือลมหายใจนี่แหละเพราะฉะนั้นเราจงพากันระลึกเสมอว่าเมื่อเรามีลมหายใจแล้วเราจงสร้างบุญให้แก่ตัวของเราด้วยความสามารถที่เรามีอยู่สวัสดี
สาธุ